เรื่องย่อ การเริ่มต้นอยู่ยงคงกระพัน ลินเทียนฮองเดินทางไปยังโลกแห่งอมตะและปีศาจจากเพียงมนุษย์ธรรมดาเขาต่อสู้ดิ้นรนเป็นเวลาหนึ่งหมื่นปีและกลายเป็นปรมาจารย์อสูรแห่งโลกอสูรที่ทำให้ทั้งสามโลกสั่นสะเทือน พลังที่น่าสะพรึงกลัวทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในทรีเรียมสั่นสะเทือน เพื่อทำให้วิถีทางของเขาสมบูรณ์แบบเขาอาศัยอยู่อย่างสันโดษในเมืองเฟงจิงแห่งราชวงศ์เฉินเฟงและได้พบกับลี่ซิยูภรรยาของเขา ชีวิตธรรมดาตัวตนธรรมดาและภรรยาที่อ่อนโยนทำให้เขาสนุกกับความธรรมดานี้มาก เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วภรรยาของเขาคือจักรพรรดิสวรรค์ไซและจักรพรรดินีแห่งโลกอมตะที่ถูกเขาฆ่า ทั้งคู่ไม่รู้จักตัวตนของกันและกันและคิดว่าพวกเขาเป็นเพียงคนธรรมดา ส่งผลให้จอมมารแห่งอาณาจักรปีศาจและจักรพรรดิสวรรค์แห่งอาณาจักรอมตะศัตรูคู่ชีวิตกลายเป็นสามีและภรรยาโดยบังเอิญและเริ่มเรื่องราวการตกหลุมรักกันและมีลูก ในเมื่อภรรยาของฉันต้องการอาศัยอยู่ในเมืองเฟงจิงใครก็ตามที่กล้ารบกวนความสงบสุขของเมืองนี้และทำลายชีวิตที่สงบสุขของเธอจะฆ่าพวกเขาทั้งหมด สิ่งมีชีวิตสูงสุดที่น่าสะพรึงกลัวของโลกแห่งปีศาจกลายเป็นคนบ้าที่ปกป้องภรรยาในทันที โลกนี้กว้างใหญ่และภรรยาก็ใหญ่ที่สุด ใครก็ตามที่กล้าดูหมิ่นสามีของฉันจักรพรรดิองค์นี้จะปล่อยให้เขาทำลายตระกูลและครอบครัว จักรพรรดิสวรรค์กลางที่ครอบงำก็กลายเป็นผู้พิทักษ์คนบ้า ผู้ที่ล่วงเกินสามีของฉันจะต้องถูกลงโทษถึงแม้จะอยู่ห่างไกล